อ้าวสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับ EP นี้นะครับเราจะมาจัดคัน cast นะครับกระแสเดือดที่ราคาแบบ จับต้องได้นะครับและเป็นคัน cast ชายฝั่งที่ทุกคนเรียกร้องนะครับนะ ผมบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยแบบว้าวแบบว้าวนะครับไม่ต้องไปซื้อคันแบบ 4-5 พันนะครับนะจัดตัวนี้ได้เลยครับรับรองโดนใจแน่นอนอ้าวเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวที่ขายดีที่สุดก่อนเลยนะครับกับเจ้าหมาป่าไดนามิกนะครับเจ้าหมาป่าไดนามิกนะครับตัวนี้นี่พอดีผมไปได้มาอีกแค่10คันนะครับ PE 2-4 ความยาว7ฟุต9นะครับต่อโคนตีเหยื่อเริ่มต้น 30-90 กรัม บางคนจะคิดว่า 2-4 มันแข็งนะแต่ผมบอกได้เลยนะครับว่า 2-4 ของตัวไดนามิกเนี่ยไม่แข็งกระด้างนะครับสามารถตีเหยื่อ cast เนี่ยส่วนมากเหยื่อ cast ปกติบ้านเราจะอยู่ที่ 35 ถึง 50 กรัมซึ่งมันเป็นขนาดมาตรฐานอยู่แล้วนะครับฉะนั้นตีได้แน่นอน blank จะเป็นลาย Super X Cross แท้ทั้งเส้นไปเลยนะครับยาวๆจนถึงปลายนะครับใส่ไกด์ SIC มาให้นะครับเป็นไกด์ขาเดี่ยวนะครับตัวนี้ก็จะออกแบบแนวตีเหยื่อปลอมชายฝั่งแล้วก็ cast อินซีได้สบายสำหรับคนที่ชอบ ปลายแบบสปริงตัวนะครับสำหรับคนที่ชอบปลายแบบสปริงตัวผมแนะนำว่าซื้อหมาป่านะครับรับรองโดนนะครับข้อสำคัญนะครับตัวนี้นี่สายแข่งสวายนะครับสายตีชะโดเหยื่อสดนี่ชอบมากชอบมากคันน้ำหนักเบาสปริงตัวดีตีไกลราคาไม่แรงนะครับ นะ อ้าวเดี๋ยวราคาว่ากันท้ายคลิปนะครับมาที่เจ้าบาเลสต้าครับตัวนี้บาเลสต้านะครับหลายคนรอคอยนะครับล็อตแรกมาไม่ทันได้รีวิวเลยนะครับได้ล็อต2มาเพิ่มอีก10คันเท่านั้นราคาท้ายคลิปผมบอกได้เลยว่าตัวนี้แม่งโคตรถูกนะครับเป็นคัน cast ที่ถูกที่สุดตั้งแต่เคยขายมาเลยนะครับจัดให้นะครับตัวนี้นะครับท้ายเป็นตูดแฉกนะครับ ด้ามเต็มนะครับนี่มาพร้อมกับรีซีทบาเลสต้านะครับนี่ครับ blank ท่อนล่างจะเป็นลาย X Cross นะครับใส่ไกด์3ขาให้นะครับเป็นคันกาไฟนะครับสำหรับเจ้าบาเลสต้านะครับตัวนี้นะครับความยาว7ฟุต6ต่อโคนนะครับ PE 2-4 นะครับตีเหยื่อ 60-150 กรัม ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะแข็งนะครับเดี๋ยวผมจะลองงัดให้ดูนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะแข็งนะครับสำหรับคนที่ต้องการตีเหยื่อใหญ่ๆนะครับนะบางคนเนี่ยเอาไปตีเหยื่อ jig นะครับตีเอาไป cast เหยื่อ jig แบบ50 กรัมอย่างเงี้ย60 กรัมอย่างเงี้ยเอาไปตีเหยื่อป๊อปตัวใหญ่ๆนะครับหรือว่าใครที่เอาไปตกปลาสวายปลาบึกนะครับตีตะกร้อลูกใหญ่ๆนะผมแนะนำเจ้าบาเลสต้าได้เลยนะครับข้อสำคัญราคาไม่แรงและดีไซน์เนี่ยสวยมากนะครับอ้าวเดี๋ยวก็ต้องจัดให้ราคาพิเศษสักหน่อยนะครับสำหรับเจ้าคัน cast บาเลสต้า7ฟุต6 2ท่อนต่อโคนนะครับ PE 2-4 จัดไปเลยครับราคาโปร990 บาทครับ990 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับเจ้าบาเลสต้านะครับส่วนเจ้าหมาป่าไดนามิกครับจัดราคาโปรให้เลยครับ 1,290 บาทเท่านั้นนะครับ ค่าส่งไปรษณีย์นะครับ200 บาทนะครับ200 บาททั่วไทยนะครับ จัดด่วนๆนะครับ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับผม เกินคุ้มครับ